ถ้าถามว่าอะไรคือส่วนสำคัญที่จะทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยประสบความสำเร็จได้ หลายคนอาจจะตอบว่าความเก่ง ประสบการณ์ โอกาส หรือความสามารถ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยครับ มันก็ใช่ แต่มันไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุด เพราะถึงแม้คุณจะมีทั้งหมดที่กล่าวมาเมื่อกี้อะครับ คุณก็ไม่สามารถเป็นผู้ชนะหรือคนที่ประสบความสำเร็จได้ ถ้าคุณไม่ได้มีทัศนคติหรือ mindset ของผู้ชนะ ทัศนคติของผู้ชนะเนี่ยคืออะไร คือพูดง่ายๆคือคนชนะเนี่ยครับ เขาจะไม่หาเหตุผลของความพ่ายแพ้ให้กับตัวเอง เช่น ก็ฉันไม่มีเงินทุนเนี่ย ก็ฉันไม่รวย ก็ตอนนี้มันโรคระบาด ก็ฉันมันโชคร้าย แต่คนที่จะเป็นผู้ชนะครับ เขาจะหาเหตุผลที่จะชนะให้กับตัวเองเสมอ ไมเคิลเฟลป์สครับ นักว่ายน้ำทีมชาติสหรัฐอเมริกาที่เขาได้รับการยกย่องว่าเป็นนักว่ายน้ำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ด้วยการที่เขาเนี่ยคว้าเหรียญรางวัลโอลิมปิกมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติ รวมกันทั้งหมดถึง ยี่สิบแปด เหรียญ คุณรู้ไหมครับว่าไมเคิลเฟลป์สเนี่ยเขาซ้อมว่ายน้ำสัปดาห์ละเจ็ดวันนะครับ วันละ แปดถึงสิบ ชั่วโมง นั่นหมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่าในหนึ่งปีเนี่ยเขาไม่มีวันหยุดเลยครับ แม้แต่วันเดียว ย้อนกลับไปในการแข่งขันโอลิมปิกปี สองพันแปด ที่ประเทศจีนนะครับ ในปีนั้นเนี่ยเขาสามารถคว้าเหรียญทองมาได้แล้ว เจ็ด เหรียญครับ แต่จุดพีคมันอยู่ที่ตอนเหรียญสุดท้ายครับ ซึ่งเป็นการแข่งขันในท่าผีเสื้อ ในระหว่างการแข่งขันในช่วง ห้า เมตรสุดท้ายคุณรู้ไหมว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไร มันเกิดเหตุการณ์ผิดพลาดขึ้นมาอย่างหนึ่ง นั่นก็คือ น้ำในสระครับ มันเข้ามาในแว่นตาของไมเคิลเฟลป์ส ถ้าเป็นคนอื่นนะครับ เจอแบบนี้อาจจะตกใจนะ คงจะไปไม่ถูก หรือแข่งเสร็จก็ออกมาหาข้อแก้ตัวต่างๆนานาว่า เฮ้ย มันผิดพลาดเพราะว่าก็น้ำมันเข้าในแว่นนะ หรือว่ามัน โอ้โห โทษอย่างอื่นนะครับ แต่สิ่งที่ไมเคิลเฟลป์สทำคืออะไรรู้ไหมครับ เขาหลับตาครับ เขาทำสมาธิแล้วนับลมหายใจของตัวเอง และเอาจิตของตัวเองเนี่ยไปจดจ่อกับอัตราการเต้นของหัวใจ เพราะอะไร เพราะเขาซ้อมมาทุกวันไม่เคยหยุด เขาว่ายน้ำมาจนชิน เขาฟังเสียงและการเคลื่อนไหวของน้ำทุกวัน เขารู้ทุกรายละเอียดครับ ว่าเหลืออีกกี่ลมหายใจ อีกกี่จังหวะ และเหลืออีกกี่เมตรจะถึงเส้นชัย เขารู้ว่าข้างหน้าเป็นยังไง โดยไม่ต้องเปิดตาดู เขานิ่งมากๆครับ และเขาไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ จนสุดท้ายเขาสามารถคว้าเหรียญทองเหรียญที่แปดมาครองได้สำเร็จ คุณเห็นอะไรในตัวไมเคิลเฟลป์สไหมครับ เขามีอะไร เขามีทัศนคติของผู้ชนะ เขาไม่โทษใคร เขาไม่โทษว่าเขาโชคร้าย เขาไม่โทษว่าน้ำเข้าในแว่น เขาไม่โทษกติกา เขาไม่โทษอะไรเลยครับ แต่เขาหาเหตุผลให้ตัวเองชนะ นั่นก็คือไม่เป็นไร น้ำเข้าในตาเหรอ หลับตาก็ได้ ว่ายน้ำนับลมหายใจเอา และสุดท้ายเขาก็เป็นผู้ที่ได้รับชัยชนะ ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ หลายคนอาจจะเถียงขึ้นมาในใจว่า ก็การว่ายน้ำเนี่ยมันเป็นทางตรง มันปิดตาว่ายน้ำก็ได้ มันไม่ได้เหนือความคาดหมายอะไร ใครๆก็คิดได้ ผมมีอีกเรื่องหนึ่งจะเล่าให้ฟังครับ ซึ่งคุณคิดไม่ถึงแน่นอน เพราะอันนี้เนี่ยแม้แต่คนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็คิดไม่ถึงว่าเขาจะทำอย่างนี้นะครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าแจ็คแบรบแฮม เขาเป็นนักแข่งรถชาวออสเตรเลียครับ ซึ่งในการแข่งขันวันนั้นเนี่ยเขาเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับ ในการแข่งขันรอบสุดท้ายของรายการเซบริงกลางปรี ตอนเริ่มต้นการแข่งขันนะครับ ทุกอย่างเป็นไปได้สวยมาก เขาออกนำและกำลังจะเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่หนึ่ง แต่เรื่องมันอยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายครับ จู่ๆเนี่ยรถของเขาก็ดันน้ำมันหมดซะอย่างนั้นน่ะ แล้วพอรถที่น้ำมันหมดอะครับ คุณนึกสภาพดิ มันจะเป็นยังไง มันก็จะค่อยๆชะลอความเร็วลงจนสุดท้ายเนี่ย มันก็หยุดลงไปแบบดื้อๆ จนรถของแจ็คแบรบแฮมเนี่ยครับ เขาโดนรถคันอื่นวิ่งแซงผ่านไปเลย ถ้าเป็นนักแข่งทั่วไปคุณเจอสถานการณ์แบบนี้คุณจะทำยังไงครับ ก็คงถอดใจและก้าวลงจากรถ หรือไม่ก็ปาหมวกกันน็อกลงพื้นไปเลย แล้วเดินออกจากสนามแข่งไปด้วยอารมณ์ที่ขุ่นมัว แต่นั่นไม่ใช่กับผู้ชายที่ชื่อว่าแจ็คแบรบแฮมครับ เพราะเขาเนี่ยได้ทำสิ่งที่ทุกคนเนี่ยคาดไม่ถึง และไม่มีใครเคยเห็นในการแข่งขันระดับเวิลด์กรังด์ปรีมาก่อน สิ่งที่เขาทำคือเขาเดินลงจากรถครับ และเขาก็เริ่มตั้งหน้าตั้งตาเข็นก้อนเหล็กยักษ์หนักครึ่งตันคันนี้ไปยังเส้นชัยที่อยู่ห่างไปอีก สี่ร้อย เมตร จนกระทั่งเขาเข็นมันจนมาถึงเส้นชัย และได้หมดแรงล้มลงครับ คือเป็นลมง่ายๆ คือพอเข็นมาแล้วมันหมดแรงเป็นลมจนสุดท้ายเนี่ย ทีมงานต้องประคองเขาออกมาข้างสนาม หลังจากที่ทีมงานเนี่ยปฐมพยาบาลและเขาก็แบบได้สติแล้วครับ เขาก็พบว่าตัวเองเนี่ยเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่สี่ซึ่งมันดีพอสำหรับการคว้าตำแหน่งแชมป์โลกในปีนั้น แจ็คแบล็คแฮมครับ เขาไม่ได้ชนะเพราะเขาเป็นนักแข่งที่เก่งที่สุด หรือเขามีรถที่มีสมรรถนะดีที่สุดนะครับ แต่คุณเห็นไหมว่าเขาชนะเพราะเขาไม่ยอมแพ้และไม่ยอมจำนนต่อโชคชะตา เพราะว่าอะไร เพราะว่ากติกาเนี่ยมันระบุเอาไว้ว่าทั้งรถและนักแข่งต้องเข้าเส้นชัยพร้อมกัน แต่ไม่ได้บอกว่านักแข่งต้องนั่งอยู่ในรถซะหน่อย แจ็คแบรบแฮมครับเขาไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยโชคร้ายเห็นไหม และสุดท้ายเขาก็เอาชนะด้วยการทำสิ่งที่ไม่มีใครเนี่ยคิดจะทำเลย โดยการเป็นแชมป์โลกด้วยการคิดที่เหนือชั้นกว่ากติกา คุณเห็นไหมว่าเวลาคนที่มีทัศนคติแบบผู้ชนะเนี่ย เวลาเขาเจออุปสรรคอ่ะ เขาจะไม่คิดหาเหตุผลว่าเฮ้ย อะไรที่ทำให้เขาแพ้ อะไรที่ทำให้เขาล้มเหลว โชคร้ายเหรอ น้ำมันหมดเหรอ หรือมันมันคนอื่นทำให้เขาเป็นยังไงเหรอ ไม่เลยครับ แต่แจ็คแบรบแฮมเขาไม่เคยมองหาเหตุผลเหล่านั้นเลยอะ เพราะเขาไม่ยอมจำนนต่อโชคชะตา แต่เขาจะตั้งหน้าตั้งตาลงมือทำทุกอย่างแบบไร้เหตุผล เพื่อเป้าหมายเดียว ก็คือชัยชนะ ฟังมาถึงตรงนี้ หลายคนอาจจะเถียงขึ้นมาในใจอีกว่า ก็มันมีแต่คนระดับโลกทั้งนั้นเลย ไมเคิลเฟลป์เอ่ย แจ็คแบรบแฮมเอ่ย คือมีไหมคนธรรมดาที่เขาจะคิดอย่างนี้ มันคงจะไม่มีหรอก แต่ผมบอกเลยถ้าใครกำลังคิดแบบนี้ครับ คุณกำลังคิดผิด เพราะว่ามีคนหนึ่งครับที่ผมรู้จักกับเขานะครับ รู้จักเมื่อประมาณปลายปีที่แล้วครับ เขาชื่อว่าคุณหนึ่งครับ วรพงษ์สายคำ ตอนนี้เขาอายุประมาณ ยี่สิบแปด ปี เขาเป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งครับ จากหมู่บ้านหัวเขาจังหวัดพิษณุโลก บ้านของเขาเนี่ยเรียกว่ายากจนที่สุดในหมู่บ้านเลยครับ คุณหนึ่งเนี่ยอาศัยอยู่กับตากับยายครับ เพราะว่าพ่อแม่เนี่ยเขาไปทำงานในกรุงเทพ แต่ใครจะรู้ครับว่าตั้งแต่วันที่พ่อแม่ของคุณหนึ่งออกมาทำงาน คุณรู้ไหมว่าคุณหนึ่งก็ไม่เคยได้เจอพ่ออีกเลย เป็นเวลา ยี่สิบหก ปีเต็ม จนเมื่อปี สองพันสิบแปด ที่ผ่านมาครับ คุณหนึ่งเพิ่งจะได้เจอพ่ออีกครั้งจากการค้นหาชื่อพ่อใน Facebook แล้วก็ติดต่อไปนะครับ เพื่อเดินทางไปหาพ่อของเขาในวันพ่อพอดี คุณหนึ่งครับ เขาเล่าให้ผมฟังว่าเขาอยากออกจากโรงเรียนตั้งแต่ตอนป หก นะ ทั้งที่เขาเนี่ยเป็นเด็กเรียนเก่ง เขาสอบได้ที่หนึ่งกับทุกครั้งเลยนะครับ แต่ด้วยความที่ที่บ้านยากจนมาก เขาเห็นตากับยายเนี่ยลำบาก จึงอยากจะทำงานเพื่อแบ่งเบาภาระของตากับยาย แถมน้องอีกสามคนเนี่ยก็เริ่มที่จะโตแล้ว คุณหนึ่งเนี่ยเขามองว่าตัวเองเป็นพี่คนโต ถ้าเขาไม่ทำงานแล้วน้องจะเอาเงินที่ไหนไปเรียนล่ะ แต่เพราะคุณตาขอกับคุณหนึ่งเอาไว้ครับว่า เออเองจะเรียนไม่เรียนน่ะ ก็แล้วแต่นะ แต่ตาขออย่างเดียว เองเรียนให้จบมสามเถอะว่ะ แล้วถ้าอยากออกไปทำงานอ่ะก็ค่อยไป แต่ขอให้จบมสามอย่างน้อยก็มีวิชาความรู้ติดตัวไว้บ้าง คุณหนึ่งก็เลยยอมทำตามที่คุณตาขอครับ คือการเรียนให้จบมสาม หลังจากวันที่ได้สัญญากับคุณตาครับ ผ่านไปสามปี คุณหนึ่งก็เรียนจบมสามตามที่สัญญาไว้ และทันทีที่เรียนจบ คุณหนึ่งก็ออกจากโรงเรียนครับ แล้วเข้าไปทำงานทันทีโดยเริ่มจากการเป็นเด็กส่งของ แล้วก็รับจ้างทำงานสารพัดเลยนะครับ จนตอนที่คุณหนึ่งอายุยี่สิบสามครับ คุณหนึ่งเริ่มอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะ ตอนนั้นเขาเลยใช้เงินเก็บจากการทำงานที่มีทั้งหมด ไปลงทุนเปิดธุรกิจตัวแรก คือธุรกิจตัวแรกเนี่ยเป็นปีกไก่เขย่าครับ เป็นปีกไก่ที่แบบใส่ผงปาปริก้าใส่อะไรเงี้ย แล้วก็เขย่าเขย่าเขย่า แต่ด้วยความที่เขาเป็นมือใหม่ เขาไม่มีความรู้ด้านการเงินเลย ไม่มีความรู้เรื่องธุรกิจเลย ก็เลยทำให้เจ๊งไปตามระเบียบ เพราะว่าบริหารเงินไม่เป็น ไม่มีวินัยขายได้เท่าไหร่ก็เอาเงินไปใช้หมด ไม่ได้แบ่งว่า เอ่อ เงินไหนเงินส่วนตัวเงินไหนเงินธุรกิจนะครับ เพราะว่าการทำธุรกิจมันต้องแบ่งแยกกระเป๋ากันนะ แต่นี่คือเอากำไรไปกินข้าว เอากำไรไปใช้ส่วนตัว มันก็เลยเจ๊ง และไม่ใช่แค่เจ๊งธรรมดาครับ แต่เจ๊งถึงขนาดที่คุณหนึ่งเนี่ย ไม่มีเงินกินข้าวเลยสี่วัน จนต้องใช้น้ำประปาในห้องเช่านะครับ ที่ติดค่าเช่าเขาถึงสองเดือนแล้วนะ กินเพื่อประทังชีวิต สุดท้ายครับคุณหนึ่งก็เลยตัดสินใจเอาเตาแก๊สที่มีอยู่จากธุรกิจปีกไก่เขย่าเนี่ยไปขายเพื่อเอาเงินที่ได้เนี่ยนั่งรถย้ายไปสมัครงานเป็นช่างเชื่อมเหล็กที่จังหวัดปทุมธานี และด้วยฝีมือการเชื่อมเหล็กที่เก่งบวกกับความตั้งใจของคุณหนึ่งครับ เอ่อ เจ้านายเนี่ยก็เลยให้โอกาสไปฝึกงานด้านการเชื่อมถึงประเทศเกาหลี แต่ด้วยความที่ใจของคุณหนึ่งเนี่ยเขาอยากทำธุรกิจนะครับ จึงอยู่เกาหลีได้เพียงแค่สามเดือน แล้วก็กลับมาทำธุรกิจต่อที่ประเทศไทย คุณหนึ่งเนี่ยเริ่มศึกษาประวัติของคนที่ประสบความสำเร็จจากอินเทอร์เน็ตครับ ซึ่งเรื่องราวที่คุณหนึ่งชอบมากก็คือเรื่องราวของคุณตันอิชิตันนะครับ ที่เริ่มธุรกิจจากศูนย์เหมือนกัน คุณหนึ่งก็เลยเอาเงินเก็บที่มีเนี่ยไปเปิดธุรกิจต่อนะครับ เป็นธุรกิจขายมาล่า แต่ก็เจ๊งเหมือนเดิมด้วยปัญหาเดิมๆนะครับ แต่ว่าพอเงินหมดเนี่ยก็เข้าไปสมัครรับจ้างแบบเดิม นะครับ วนลูปกันแบบนี้เป็นสิบสิบรอบครับ ทำธุรกิจเจ๊ง กลับไปทำงานประจำ ออกมาทำธุรกิจเจ๊ง กลับไปทำงานประจำ มีเงินออกมาทำธุรกิจแล้วก็เจ๊ง ก็กลับไปทำงานประจำอย่างเงี้ยเป็นสิบรอบ แต่ด้วยความที่คุณหนึ่งเนี่ยครับ เขาเป็นคนที่ไม่หยุดที่จะศึกษาหาความรู้นะครับ เขาโดยเฉพาะการอ่านหนังสือ การอ่านในอินเทอร์เน็ต การฟังเรื่องราวคนสำเร็จเนี่ย คุณหนึ่งก็เลยนำบทเรียนที่เขาได้เนี่ยมาปรับปรุงพัฒนาตัวเองอยู่ตลอด จนกระทั่งวันที่คุณหนึ่งตัดสินใจจะเปิดร้านตัดผมของตัวเอง ตอนนั้นคุณรู้ไหมว่าคุณหนึ่งเนี่ยมีเงินติดตัวอยู่แค่ ห้าพัน บาท ถ้าเป็นคนทั่วไปก็คงคิดว่าเงิน ห้าพัน บาทจะไปทำอะไรได้ ไหนจะค่าเก้าอี้ ไหนจะค่าแบตเตอรี่ไหนจะค่ากระจก ไหนจะค่าแอร์ ไหนจะค่าร้าน นะครับ คนอื่นคงไม่คิดว่ามันจะทำได้อะนะครับ แต่คุณหนึ่งเนี่ยทำได้ เขาเนี่ยเปิดลงทุนร้านทั้งหมดนะครับ ด้วยเงินแค่ ห้าพัน บาท ที่ตลาดบุญคุ้มรังสิตนี่เอง โดยตั้งชื่อว่าร้านนายจันบาร์เบอร์ ซึ่งเป็นร้านของคุณตา หลายคนอาจจะสงสัยว่า ห้าพัน บาทเนี่ยเขาทำอะไรบ้าง เขาไม่ได้ทำอะไรเลยครับ เขาลงทุนไปซื้อแบตเตอรี่มาตัวหนึ่ง ส่วนเก้าอี้เนี่ยใช้เก้าอี้ในห้องประชุมอะครับ เก้าอี้ที่ไม่ใช่เก้าอี้ของช่างตัดผมอะ แล้วก็ซื้อหวี แล้วก็เอากระจกที่คุณส่องหน้าในห้องน้ำอะมาส่อง แค่นั้นเลย แล้วก็เปิดร้านตัดผมแบบนี้เลยครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยคนก็ไม่ได้เยอะนะ คนก็ไม่ได้แบบมาเยอะเพราะว่าร้านสภาพมันไม่ค่อยดี แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างจากครั้งอื่นคือคราวนี้คุณหนึ่งเขาไม่ได้ลาออกจากงานประจำมาทำธุรกิจไง แต่เขายังทำงานประจำไปด้วย แล้วทำธุรกิจไปด้วยนะครับ พูดง่ายๆคือกลางวันทำงานประจำนะครับ พอถึงช่วงเวลาประมาณ ห้าโมงสิบนาทีอะครับ ตอนเย็นนะครับ ถึงเวลาประมาณสี่ทุ่มเนี่ย ก็มาเป็นช่างตัดผมต่อ แต่สิ่งที่พีคกว่านั้นคือคุณรู้ไหมว่ารอยต่อระหว่าง เลิกงานกับร้านตัดผมมันใกล้กันมาก พูดง่ายๆคือเลิกงานห้าโมงอะแต่คุณต้องมาเปิดร้านให้ทันตอนห้าโมงสิบนาทีอะ คุณรู้ไหมว่าคุณหนึ่งเขาทำยังไง เขาไม่ขึ้นรถสองแถวมาเปิดร้านเพราะว่า ตอนเย็นนะครับ เขาเลิกงานรถมันติด ถ้าขึ้นรถสองแถวเนี่ยมันไม่ทันแน่นอน คุณหนึ่งก็เลยตัดสินใจวิ่งหน้าตั้งเลยครับ จากโรงงานเนี่ยเพื่อจะมาเปิดร้านให้ทันเวลาที่เขาพูดกับลูกค้าเอาไว้ เขาบอกว่าเอ่อไม่ว่าจะเกิดอะไรก็ตามนะครับ ไม่ว่าเขาจะเหนื่อยแค่ไหน ร้านต้องเปิดตรงเวลา ต่อให้มาแล้วลูกค้าไม่มี เขาก็ต้องมาเปิดให้ตรงเวลา เพราะว่าสัญญาที่เรามีให้กับลูกค้า เราผิดคำพูดไม่ได้ เดือนแรกอะครับ เปิดมามีลูกค้าทั้งเดือนคุณรู้ไหมกี่คน สี่สิบ คนน่ะ เฉลี่ยวันละคนครึ่ง ได้เงินมาหักลบค่าเช่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดปรากฏว่าติดลบ หนึ่งพัน น่ะ แต่อยู่มาวันหนึ่งครับมีนายทุนคนหนึ่งเนี่ยเขา เห็นความตั้งใจของคุณหนึ่งเขามาตัดผมร้านคุณหนึ่งแล้วเขาชอบนะครับเขาก็เลยเสนอเงินให้ หนึ่งแสน บาท ให้ไปลงทุนเปิดร้านดีๆอ่ะคือให้เงินเอง หนึ่งแสน บาท เองไปเปิดร้านดีๆเหอะไปเปิดมีแอร์เหมือนชาวบ้านไปมีกระจกไปมีเก้าอี้ดีๆเหมือนชาวบ้านแต่ข้อแม้คือแบ่งกำไรกันนะ ห้าสิบ ห้าสิบ คุณหนึ่งนั่งคิดนอนคิดอยู่หลายวันเลยครับว่าจะเอาไงดี สุดท้ายเนี่ยเขาตัดสินใจโทรไปหานายทุนคนนั้นแล้วบอกว่าผมไม่เอาเงิน หนึ่งแสน บาทครับ ผมขอทำเองดีกว่า ด้วยความที่คุณหนึ่งเนี่ยเป็นคนอ่านหนังสือเยอะนะ แล้วไปเจอว่าเวลาที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ เวลาเขาจะเปิดสาขาทีนึงอ่ะ เขาต้องไปสำรวจประชากรก่อน ต้องไปนับคนก่อน ต้องไปวิเคราะห์ทำเลก่อน และอีกหลายๆอย่างก่อนจะเปิดธุรกิจสาขาร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น ได้ คุณหนึ่งก็เลยทำตามวะ โดยการออกไปศึกษาครับ วิเคราะห์คนในละแวกนั้นว่าเฮ้ย คนที่ผ่านในตลาดเนี่ย ผ่านกันกี่คนวะ มีชายกี่คน มีหญิงกี่คนนะครับ เออ แล้วผู้ชายเนี่ยเขาตัดทรงอะไรกัน เขานิยมทรงอะไรกันนะครับ แล้วเขาก็พบว่า เฮ้ย แถวนี้เป็นวัยรุ่นว่ะ เออ แถวนี้เป็นวัยรุ่น เขาน่าจะชอบการแกะลายกันนะ แล้วแต่ละคนเนี่ย เวลาเขาตัดผมเนี่ย เขาจ่ายเงินค่าตัดผมต่อครั้งเท่าไหร่ เมื่อวิเคราะห์ทุกอย่างแล้วครับ คุณหนึ่งก็เอามาปรับปรุงกับธุรกิจใหม่ ปรากฏว่านะครับ หลังจากที่ดูตลาดทดสอบตลาดแล้วก็ปรับปรุงแล้วอะครับ ร้านตัดผมเนี่ยโตขึ้นแบบก้าวกระโดดนะ จนสุดท้ายเนี่ยร้านเริ่มรับไม่ไหวแล้ว คุณหนึ่งก็เลยต้องเอาเงินที่มีครับ ไปซื้อเก้าอี้มาเพิ่ม แล้วก็จ้างคนมาตัดผมเพิ่มนะครับ แล้วก็ขยายร้านให้ใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆ จนล่าสุดเนี่ยครับ มีร้านนายจันนะครับ สาขาที่สองและที่ โรงกษานะครับ ตรงรังสิต แล้วก็ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยคุณหนึ่งก็ เปิดเป็น อะคาเดมี่ สอนตัดผม แล้วก็ ผมเห็นแวบๆใน Facebook ส่วนตัวของคุณหนึ่งว่าตอนนี้กำลังดูทำเลที่จะเปิดสาขาที่สามและสาขาที่สี่นะครับ ไม่แน่ใจว่าสาขาที่สามรู้สึกว่าเปิดไปแล้วนะ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะดูสาขาที่สี่ แล้วปัจจุบันเนี่ยคุณหนึ่งก็ส่งเสียน้องอีกสามคนให้เรียนได้แล้วด้วย คุณหนึ่งบอกว่าทุนที่สำคัญที่สุดของเขาเนี่ยครับไม่ใช่เงิน แต่คือความบ้า คือความเอาจริงเอาจัง คือวินัยและความคิดในแง่บวก กว่าจะมาถึงวันนี้มันไม่ง่ายนะครับ ต้องล้มลุกคลุกคลานอยู่หลายครั้ง เคยลำบากจนไม่มีจะกินก็หลายคนนะ โดนดูถูกจากคนรอบข้างมาตั้งหลายครั้ง คุณหนึ่งบอกว่าตอนที่เขาเปิดร้านตัดผมใหม่ๆอ่ะ ตอนที่แอร์ก็ไม่มีเก้าอี้ดีๆสักตัวก็ไม่มี ร้านอื่นเขามีแอร์มีเก้าอี้ มีที่ให้นั่งสบายๆ ไว้เดี๋ยวมันก็เจ๊ง แต่สุดท้ายคุณหนึ่งก็พิสูจน์ให้เห็นด้วยผลงานครับ คุณฟังเรื่องราวนี้มาทั้งหมดเนี่ย คุณจำได้ไหมว่าคุณหนึ่งเนี่ยเขาจบแค่มสามเองนะ ไม่อยากจะเชื่อ เพราะความรู้เรื่องธุรกิจนี่ยิ่งกว่าคนจบปริญญาตรีด้วยซ้ำ พอถามคุณหนึ่งว่าอะไรที่ทำให้เขาเนี่ยผลักดันตัวเองจากเด็กที่ยากจนมากๆแทบจะไม่มีกินให้กลายมาเป็นเจ้าของธุรกิจได้ คุณหนึ่งตอบมาคำเดียวครับว่าให้เลิกทำแค่ข้อเดียว รู้ไหมว่าอะไร เขาบอกว่าเลิกอ้าง คุณเห็นไหมว่าทัศนคติของผู้ชนะมันเป็นยังไง ทัศนคติของคนสำเร็จมันเป็นยังไง เขาจะเลิกอ้าง เขาจะเลิกหาเหตุผลให้ตัวเองเนี่ยแพ้หาเหตุผลให้ตัวเองล้มเหลว ก็ฉันเรียนไม่สูง ก็ฉันทุนไม่มี ก็ฉันล้มเหลวตั้งหลายครั้ง ฉันคงไม่มีความสามารถแต่ไม่เลย เขาหาเหตุผลให้ตัวเองเนี่ยชนะ ร้านไม่มีคนเข้าหรอ ไปดูซิว่า รอบๆเนี่ยคนเขาตัดทรงอะไร คนเนี่ยเดินแถวนี้กี่คน พอจะมีลูกค้าคนที่พอที่จะมามีโอกาสเป็นลูกค้าของเราเนี่ยกี่คน หาเหตุผลให้ตัวเองชนะ แล้วสุดท้ายคุณก็จะชนะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากเป็นคนที่ชนะหรือคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ย คุณไม่ต้องไปคิดถึงทักษะประสบการณ์อะไรก่อน สิ่งแรกที่คุณต้องมีคือ ทัศนคติหรือ mindset ของคนที่เป็นผู้ชนะว่าเขาเป็นยังไง ถามว่ามันเป็นยังไงก็ง่ายๆคุณก็ไปศึกษาจากคนที่ประสบความสำเร็จนะครับ หรืออ่านจากหนังสือก็ได้เนี่ยครับ อย่างเรื่องราวของคุณหนึ่งเนี่ย คุณสามารถอ่านได้ในหนังสืองานประจำสอนทำธุรกิจนะ ซึ่งจริงๆแล้วนอกจากเรื่องคุณหนึ่งเนี่ยยังมีเรื่องเอ่ออย่างเงี้ยที่พีคๆอีกหลายเรื่องที่ผมเขียนเอาไว้ในหนังสือเล่มนี้ หรืออีกอย่างหนึ่งเลยที่ผมชอบทำคือไปอ่านหนังสือชีวประวัติของบุคคลนะครับ เพราะว่าชีวประวัติของบุคคลเนี่ยเขาจะพูดถึงเอ่อทัศนคติหรือวิธีคิดที่เขาเจอกับเหตุการณ์ต่างๆ ซึ่งมันจะทำให้เราสามารถเอาประสบการณ์ของเขามาเทียบกับของเราได้ว่าเฮ้ยถ้าเขาเจอแบบเนี้ยเขาคิดยังไง แล้วถ้าเราเจอแบบนี้บ้างเราควรจะคิดยังไง และถ้าคุณถูกใจคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆเขาได้ฟังด้วยนะครับ เพราะว่าจะได้เผยแพร่นะครับ จะได้แบ่งปันทัศนคติของการเป็นผู้ชนะ แล้วให้เราเนี่ยเป็นผู้ชนะไปด้วยกัน และสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อให้คุณไม่ได้พลาดอาหารสมองดีๆ ที่จะมีมาเสิร์ฟให้คุณทุกวันแบบนี้ หรือถ้าใครอยากจะให้ผมมาเล่าเรื่องดีๆแบบนี้อีก ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ครับว่าชอบฟังแบบนี้นะ ชอบฟังเรื่องเล่าแบบนี้ ผมจะได้รู้ว่าคุณชอบอะไร แล้วจะเอาแบบไหนมาเล่าให้คุณฟัง สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับ ที่เข้ามาฟังคลิปนี้ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ